อันนี้เกมแพ็คนะครับ ช่วยน้ำท่วมนะครับ บางบานนะครับเช้านี้นะครับเช้านี้นะเช้านี้ นะเช้านี้นะช่วยน้ำท่วมนะ เช้านี้นะครับ ดูนะครับ ช่วยน้ำท่วมนะครับ บางบานเช้านี้นะครับบางบาน ช่วยน้ำท่วมนะครับ ดูนะครับ ก็น่าจะออกประมาณสักสิบโมงเช้านะครับสิบโมงเช้า นะครับตอนนี้มานั่งแพ็กกันรวมพลเก้าโมงนะครับ ก็เดี๋ยวลงเรือนะครับลงเรือกันนะครับลงเรือกันนะ น่าจะประมาณสิบโมงนะครับตอนนี้นะก็ ช่วยกันครับช่วยกันตอนนี้รวมตัวอยู่ที่ วัดกลางนะครับวัดกลางวัดกลางนะครับวัดกลางนะวัดกลางนะครับผมนะ ดูนะครับดูนะ ดูนะครับดู
อร่อย
ตอนนี้กำลังช่วยอยู่นะครับช่วยกันนะครับ
ชิมแล้วอร่อยถ้านมอ่ะถ้านมก็ขนมห่อหนึ่งมาม่า
ช่วยกันแพ็คอยู่นะครับตอนนี้นะ
อันนี้อันนี้เอออันนี้เอา
กำลังช่วยกันแพ็คนะครับทีมงานนะครับ
อันนี้ห่อเดียว
สำนักวิมานอสูรนะครับสำนักวิมานอสูรนะครับทีมงานนะครับ
ขนมสองก็ได้เนาะ
นี้นะครับ อ่า ทีมงานนะครับช่วยกันแพ็คส้มแพ็คอะไรต่างๆครับได้บุญหมดนะครับตอนนี้ของค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมว่าแจกได้ ได้เยอะมากเลย นะ คือสำนักวิมานอสูรนะครับทำอะไรเล็กๆกับเขาไม่เป็นนะครับต้องทำใหญ่ๆนะครับ ทำใหญ่ๆนะครับเยอะมากนะครับเยอะมากนะเยอะมากนะครับ เยอะมากนะ
ไม่ทำใหญ่ๆ
ตามกันมาได้นะครับ ตอนนี้รวมอยู่ที่วัดกลางบางบานนะครับวัดกลางบางบาน